สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นกับตัวของฉันเอง ฉันเป็นสาวแก่ที่ชอบเที่ยว รักสนุกไปเรื่อย ไม่คิดจะมีครอบครัว เป็นตัวเป็นตน คงเป็นเพราะว่าฉันน่ะ ยังฝังใจกับรักครั้งแรกอยู่ ที่เคยผิดหวังมานะคะ ฉันก็เลยไม่คิดที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร ฉันจึงผันตัวเองมาเป็นแม่เสือสาว ออกล่าหนุ่มๆอ้อๆสนุกไปวันๆ และครั้งนี้ก็เช่นกัน ฉันนัดหนุ่มคนหนึ่ง มาเจอกันค่ะ เราเจอกันจากแอปหาคู่ทั่วไป คุยกันสักพัก พอถูกคอเราก็นัดเจอกัน ตอนที่เจอกันครั้งนั้นพ่อหนุ่มหน้าใส อายุยังไม่เต็ม20เลยนะคะ กรุบกริบกรุบกริบหวานเจี๊ยบค่ะ และไอ้หนุ่มๆสมัยนี้ก็ไวซะด้วย ที่ทักมาหาฉันก็คงหวังเรื่องนั้นทั้งนั้นละค่ะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ คุยกันถูกคอแล้วก็จบลงที่โรงแรมทุกครั้ง หลังจากที่กินข้าวกินปลาเรียบร้อย ฉันก็จัดแจงเปิดห้องพักเอาไว้ และพ่อหนุ่มน้อยของฉัน เขาก็เข้าไปทำธุระส่วนตัว ฉันเองก็จัดแจงเคลียร์ความเรียบร้อย หยิบกระเป๋าและเสื้อผ้าของเขาที่กองไว้ปลายเตียง แต่ บัตรประชาชนของพ่อหนุ่มน้อยของฉัน มันก็ดันหล่นตกลงมาตรงหน้า ฉันหยิบมันขึ้นมาดูค่ะ แต่ ก็ต้องเอะใจ เพราะนามสกุลของพ่อหนุ่มน้อย มันคุ้นตาเสียเหลือเกิน เหมือนฉันเคยผ่านตาที่ไหนมา แต่ตอนนั้น ฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะคะ เพราะฉันคิดว่า นามสกุลของคนน่ะมันซ้ำกันเยอะแยะไป แต่ฉันก็อดอมยิ้มไม่ได้นะคะ เพราะรูปที่ถ่ายติดบัตรประชาชนน่ะ มันน่าเอ็นดูเสียเหลือเกิน และไม่นานพ่อหนุ่มน้อยของฉันก็ออกมาค่ะ แล้วก็มาเจอฉันที่คาดผ้าขนหนู พ่อหนุ่มน้อยเห็นฉันในสภาพนี้เท่านั้นแหละค่ะ เจ้าหนุ่มน้อยของฉันมันก็ดูไม่น้อยสมชื่อเลยนะคะ เอ๊ะ หรือว่าเขาตื่นเต้นก็ไม่รู้กันนะคะ แต่ที่รู้ๆอ่ะมันช่างดุดันเสียเหลือเกิน แหม หนุ่มสมัยนี้ว่าไม่ได้นะคะ แซ่บดุดัน แทบไม่ต้องสอนกันเลยทีเดียว ก็นี่ไงล่ะคะ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะคะ กายเด็กใหม่แบบนี้ล่ะค่ะ มันร้อนวิชาซะเหลือเกิน น้องคงอยากจะหาประสบการณ์ใหม่ๆกับฉัน ฉันก็เลยต้องทำตัวเป็นครูที่ดี สอนทุกอย่าง ทุกกระบวนท่าที่มี ให้กับหนุ่มน้อยของฉัน เราแลกวิชาที่มีกันอย่างดุเดือด จนเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ รู้เพียงแต่ว่าฉันนี่อิ่มแทบสำลักออกมาเลย และฉันก็มั่นใจนะคะว่าพ่อหนุ่มน้อยของฉันก็อิ่มเช่นกัน เพราะหลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว เขาก็หลับสนิทไปเลยค่ะ ฉันเองมองหน้าที่คมเข้ม หลับตาพริบอยู่ตรงหน้า ฉันแอบสงสัยเลยนะคะว่า นี่มันใช่วัยหล่อนจริงๆใช่ไหม ทำไมถึงได้เก่งกาจขนาดนี้ บอกเลยนะคะว่า นี่แหละคือสิ่งที่ฉันตามหามานาน อย่างว่านะคะ หนุ่มน้อยช่วงนี้มันคือช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ไม่ได้เจอมานานกำลังจะปรากฏขึ้นตอนนี้แล้วค่ะ ฉันมองดูใบหน้าที่คมเข้มด้วยความพึงพอใจเป็นอย่างมาก และหลังจากวันนั้น ฉันกับพ่อหนุ่มน้อย เราก็ยังไม่ได้เจอกันอีกเลย เป็นเพราะว่าฉันเองก็งานยุ่งด้วยมั้งคะ จนกระทั่งหลายวันต่อมา พี่สาวของฉัน เขาบอกว่าลูกของเขา นั่นก็คือหลานชายของฉันเอง กำลังจะเข้ามาสอบที่กรุงเทพ ก็เลยอยากจะฝากให้ฉันน่ะ ดูแล แล้วก็มาอยู่กับฉันสักพัก อ๋อ บอกก่อนนะคะว่า พี่สาวของฉันไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านสามี อยู่ที่ต่างจังหวัดนานมากแล้ว และฉันเองก็ไม่ได้เจอหลานชายมานานมากเหมือนกัน ก็จำหน้าจำตากันไม่ได้หรอกค่ะ และแล้วพี่สาวของฉันก็ส่ง ID ไลน์ของหลานมาให้ค่ะ แอดไว้จะได้เป็นเพื่อนกัน เผื่อหลานมาถึงจะได้โทรหาฉันได้ พอฉันแอดไปก็ต้องตกใจนะคะ เพราะฉันกับเจ้าของ ID เราเป็นเพื่อนกันแล้ว และที่ต้องตกใจที่สุดก็คือ เราเพิ่งจะมีอะไรกันไปเมื่อเร็วๆนี้เองค่ะ ฉันนี่มาถึงบางอ้อเลยนะคะ ฉันว่าแล้วพ่อหนุ่มน้อยของฉันทำไมนามสกุลมันถึงได้คุ้นหูคุ้นตานัก โอ้ my god หลานชายของฉันเองเลยนี่ และที่สำคัญคือเขาแซ่บมากเวอร์ด้วยนี่สิคะ แล้วทีนี้ฉันจะไปยังไงต่อล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาได้มาอยู่ห้องเดียวกับฉัน และฉันเกิดหิวขึ้นมากลางดึก ฉันจะทำยังไง ฉันก็คงต้องให้หลานชายมาอยู่ในฐานะผัวชั่วคราวไปเลยก็แล้วกัน คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้งคะ น้ากับหลานจะกินกัน คือว่า น้ากับหลานน่ะก็เป็นเพียงแค่ชื่อเรียกใช่ไหมล่ะคะ แต่เรื่องอื่นน่ะ มันสามารถจูนกันติด และจูนกันได้ดีด้วยค่ะ นี่แหละค่ะเรื่องราวของฉัน เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะ หรือใครมีประสบการณ์แบบนี้ ช่วยเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ฉันเองอ่ะก็อยากจะรอฟังเรื่องราวของเพื่อนๆเหมือนกัน วันนี้ฉันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ